เอาจริงๆตอนแรกเราก็ชอบคนไทยนี่แหละชอบ Asian look อะไรอย่างงี้แต่รู้สึกว่าเหมือนพอเราได้ซื้อใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเราเราหยุดไม่ได้แล้ว
อืมอืม
อัปเดตไปเรื่อยๆ
ห้าสิบห้าสิบไม่ได้
แต่
เออไม่ใช่แล้ว
ต้องใหญ่กว่านั้นไปแล้วอะไรเงี้ยเอเชียจะแบบ over acting อะไรเงี้ย
อ่
อย่างญี่ปุ่นอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยเอา
า
ใช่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 
จริงๆนะ ผู้ชายแบบว่าเล็กมากเนี่ยแต่ผู้หญิงร้องเหมือนแบบโดนเหมือนโดนงวงช้างอะ
เออใช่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 
เออ นี่ก็แบบเฮ้ยมันหมดอารมณ์นะ
เธอเธอไม่เหมือนผู้ชายเอเชียที่ฉันรู้จักเลยอ่ะทีนี้ก็
อ่า
เราก็รุนแรง จัดหนักเลยวิ่งสามร้อยหกสิบเฮลิคอปเตอร์
การ
หมุนด้วยอะไรด้วยอะไรแบบคนนั้นอ่ะไปเอากับคนอื่นใช่ไหมแล้วเขามาบอกเธอเซ็กแบบเธอฉันไม่เคยเจอเลยเขาบอกคนอื่นเขา soft มากอะเขาบอกว่าฉันยังคิดถึงเธออยู่นะเอ้าเขาคิดถึงเซ็กแหละก็อืม
เออกลายเป็นว่าชอบ
ชอบญี่ปุ่นมาก
อืม
สุภาพมากเชื่อไหมกิจกรรมเสร็จปุ๊บ เชียแข็งโป๊กเลย
มากอืม
แต่ฝรั่งอ่ะมันนิ่มจริงเหรอ
เป็นโครงสร้างกระดูกแต่ละคนจริงๆนะเพราะนี่ก็เคยเจอมาหลายเชื้อชาติเนาะสามสิบกว่าประเทศก็รู้สึกว่าแบบ
ครับ
จริง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้ววันนี้กลับมาพบกับลุคเช่นเดิมนะคะกับรายการที่เราจะชวนทุกคนมาคุยเรื่องบนเตียงแบบไม่ต้องตีเนียนไม่ต้องแอ๊บใสกับรายการเรื่องใต้สะดือค่ะ
ครับ อ่าเย้
และแน่นอนวันนี้อยู่กับแขกรับเชิญสุดแซ่บของเราเหมือนเดิมนะคะจริงๆไม่อยากเรียกว่าแขกรับเชิญเลยอยากเรียกว่าเพื่อนร่วมเตียงดีกว่า
เออ
วันนี้อยู่กับใครบ้างเล่ามาสิคะ
เพื่อนร่วมเตียง
ผมชื่อจูเนียร์นะครับผม
อ่า
พิงกี้นะคะพิงกี้คนเดิม ใช่
ไม่นะคะคนสวยคนเดิมค่ะ
อ่า วันนี้คอนเซ็ปต์ของเราจะพูดคุยเรื่องที่แซ่บแบบแซ่บมาก
ครับ
อืม
วันนี้อาจจะพิงกี้อาจจะเป็นกูรูมากเป็นพิเศษนะลูก
อื
เป็นไปได้
เพราะเรื่องของเราวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คุณผู้ชมหลายคนสงสัย
ม จริง
อืม
และบางคนไม่เคยลองประสบการณ์ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะไป test กับชาตินั้นชาตินี้แล้วเป็นยังไง
อืม
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้คือ
ครับ
Sex Culture ระหว่างเอเชียกับยุโร
โอ้
ป และแน่นอนนะคะก่อนที่เราจะไปแบบแชร์ประสบการณ์กันพี่อยากรู้กันว่าจุดเริ่มต้น
ครับผม ครับ
ของ Sex Culture ที่เราเรียนรู้จากตัวเองมาต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าน้องจูเนียร์ของเราเนี่ยเป็นหนุ่มลูกครึ่งไทยเกาหลีนะคะเดี๋ยวเราจะได้รับ่รู้แน่นอนว่า
ครับผมใช
culture ของหนุ่มเกาหลีเป็นยังไงแต่ว่าของเราฝั่งสาวไทย
ครับผม อ่า
อืม
culture ของเราหรือการปลูกฝังเรื่องเซ็กส์ของเราตอน
อืม
อืม
เด็กๆเป็นยังไงอย่างของพี่นะไม่มีเลยพี่ไม่ได้เรียนรู้จากครอบครัวอย่างที่บอกไปเคยเล่าให้สู่กันฟังแล้วนะว่าครอบครัวไม่เคยบรีฟไม่เคยเล่าไม่เคยอะไรเลยมารู้จากเพื่อน
อืม ค่ะ อืม
ในชั้นเรียนตอนประมาณมสองมสามว่าอ๋อต้องซ้ำกันนะถึงจะมีลูก
เออ
เอออันนั้นคือคือ
เออ
สิ่งแรกที่เราเรียนรู้พี่ไม่เคยดูหนังโป๊ไม่เคยรู้ว่าวิธีการของคนจะมีเซ็กซ์หรือการ
อืม
horny จากตัวเองคืออะไรนั่นก็คือทำให้เห็นว่าเออแบบที่บ้านเราไม่ได้ปลูกฝังไม่ได้พูดคุย
ครับ
อืม
จากมายละลูก
ก็จะเป็นจากแบบเขาเรียกว่าอะไรอะจากหนังมะ
อ่าหนูเริ่มจาก
อ่า
เออ
การดูหนัง
ใช่
เราเห็นเองผ่านๆหรือยังไงหรือเพื่อนแนะนำหรือยังไง
คือขอเล่นเกมในโทรศัพท์ของพี่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม พี่ที่เป็นผู้ชายอ่า
ใช่ แล้วทีนี้พอแบบอันนี้ คลิปอะไรวะ <laughs> กดเข้าไปดู นี่ก็แบบฮะนี่คืออะไรทำอะไรกันอะคือเขาทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นแบบเรายังเด็กมาก
อ่า จำได้ไหมว่าตอนนั้นไทยหรือฝรั่งหรือญี่ปุ่นหรืออะไร
คือเหมือนเป็นแบบเป็นของคนไทยอะ
อ่
อ่
อ่า
าโอเคเป็น culture
ใช่แต่แต่ไม่ใช่
า
ไทย
พี่ชายเราอ่า
อ่ะเข้าใจเข้าใจเราเห็นจากเป็นคลิปคนอื่นที่พี่ชายจะดูค้างไว้อะอะไรอย่างนั้น
ใช่ใช่ <laughs> ใช
ถูก่ไหมถูกไหมพิงกี้เริ่มยังไง
ก็จะบอกว่าเริ่มจากเพื่อนเหมือนกัน
อ่า
เพราะว่าตอนเราเรียนเราเรียนชายล้วนเนาะเพื่อนก็จะมีอารมณ์กับ
อืม
อืม
เราอะไรเงี้ยเขาจะเอามาถูเราอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
จนเราก็รู้สึกว่าเราก็เคลิ้มเราก็เริ่มแหล่งขุงเหมือนกัน
อ่า อะไรถูเราเอาอะไรถู
เออ
เอออะไร
เรา
คืออาสมมติเรากำลังยืนทำการบ้านอย่างเงี้ยเพื่อนก็เอาละเดินเอารวยคุยมาถูเลย
ผมอะไร เออ
เออ
เพราะว่าส่วนใหญ่
โอ้โห
หรือเราแอนเราแอนเราสู้หรือเปล่าหรืออะไรยังไง
เราเราก็คือเราก็หุ่นสับไงแล้วผู้ชายบางเพื่อนเราใช่ไหมก็จะแบบว่าเออเห็นหน้าเราแข็งมาอะไรเงี้ย
เออ
เอาอี
ก็เลยมาบอกเลย
เออเออ
บอกอย่างนี้เลย
ใช่เพราะว่าเราเป็นคนที่ sex appeal แบบว่าค่อนข้างสูง
ใช่
อ่
อะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็จะ
ใช่ใช่
า
แข็งอะไรเงี้ยแล้วเนี้ยพอเราเคลิ้มใช่ป่ะเราก็แบบเอออยากลองมีประสบการณ์อะไรเงี้ยเราก็เลยต้องทำ research เนาะเพราะว่ามันเหมือนการทำงานเราต้องทำให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ย
อืม อ่า
เออ
เราก็เลยเออ research เลยว่ามันอะไรยังไงทำยังไง
หนึ่งสองสามสี่
อืม
ใช่เราก็เลยดูเลยทำ
อืม
อืม
การบ้านเลย
อ่า
อืม
นั่งจด
ตั้งใจ
ต้องอมยังไงอะไรยังไง
เป็น feel แบบศึกษา
เพื่อ ใช
เออ
จริงจังมากเลยนะเนี่ย
่
เออ
จริงจังมากเลยเนี่ยการเรียนรู้เนี่ยมัน
จริงจัง เพราะว่า
ใช่
เริ่มต้นอ่ะอ่า
นอกจากเราจะ joy
ครับ
เราก็อยากให้คนในโลกนี้ได้จอยด้วย
อ่
อ่
เราก็เลยเราก็เรีย
า
า
นรู้มาก่อนเราก็เออ
แต่อันนี้ดูจะไม่ใช่ inner คนไทยนะ
อืม
ไม่ใช่เลย
คือตอนตอนนั้นเรารู้เลยไหมว่าเราเราไม่ได้ชอบคนไทยหรือว่าเราก็เริ่มจากไทยก่อน
อ๋อ
เอาจริงนะตอนแรกเราก็ชอบคนไทยนี่แหละชอบ Asian look อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่รู้สึกว่าเหมือนพอเราได้ไซส์ใหญ่ไปเรื่อยๆใหญ่เราเราหยุดไม่ได้แล้วห้าสองห้าสี่มันไม่ได้
อัปเดตไปเรื่อยๆอ่
ไม่ใช่แล้ว
มันต้องใหญ่กว่านั้นไปแล้วอะไรเงี้ยแต่เอาจริงนะทุกวันนี้ได้ยุโรปได้ชาติโน้นชาตินี้เยอะแต่รู้สึกว่าเราห่างจากไทยไปนานคือแต่ก่อนเราด้วยความที่ต่างชาติเข้ามาหาเราเยอะเราก็จะคิดว่าแบบเออคนไทยคงไม่ใช่เทเราหรอกแต่จริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าเหมือนคนไทยอายอะไรเงี้ยใช่ไหม
าไม่ใช่แล้ว ก็ อ่า อ๋อ
แต่จริงคนไทยก็ชอบเยอะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนลองมาลองนะคะ
อืม
เออ
ถ้าใครที่เป็น Asian อะไรเงี้ยลองมาลอง
ขายของอ่ะ
มันก็ต้องมีแหละในใจที่เราแอบเห็นเออ
ได้ อืม
creator หลายๆคนที่เขาห้าสิบหกห้าสิบแปดเราก็
ใช่มันแบบ
เออ
อืม
คือคนไทยไม่เอาเลย
เอาไงแต่
ได้แต่ว่า
เอาแต่เราต้องถึงสเปค
ว่าต้อง
ชอบชอบเป็น
อ่า
feel ลูกครึ่ง
อ่าเอ้ยเอ้ย
อื ม
หนุ่มไทยเกาหลีได้ไหมคะ
ฉันเขินนะเนี่ยฉันแอบเขินนะ
เออ
ฉันแอบเขินนะเนี่ย
เออ
อ่าเอ้ยเอ้ยฉันเขินนะเนี่ยฉันแอบเขินนะฉันแอบ
หนุ่มไทยเกาหลีได้ไหมคะ
เออ
เขินนะเนี่ย
เออ
นะ
เรานั่งข้างกันด้วยเนี่ย
เออ
โอ้ย
ตัวงอแล้วเนี่ย
คืออย่างยังไง
ครับ คือผมมามีทั้งเพื่อนไทยและเพื่อนเกาหลีเนาะคนละแบบเลย
จ้ะอืม อืม
คือคนเกาหลีอะเขาค่อนข้าง
อ่า
conservative เขาหมายถึงว่าเขาไม่ค่อยพูดเยอะเกี่ยวกับตัวเอง
ค่ะ ไม่ได้เอาเรื่องนี้มาเล่น
ยกเว้นสนิทกันมากๆถึงจะพูดแล้วเรื่องการมีเซ็กอะไม่ได้
อ่า อืม
open เท่าคนไทยโอ้แต่เพื่อนไทยของผมนะครั้งแรกว่าเฮ้ยกูเอาคนนี้เลยเนี่ยเฮ้ยโหมันมากเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ เออ ตกใจไหม
ตกใจ
เออ
เออ
เพราะมันหน้าหลังมันไม่เหมือนกันอะก็แบบ
แล้วบางทีคนไทยพูดเวอร์ไหม
เวอร์เวอร์อยู่แล้วว่าโอ้โหอย่างนู้นอย่างนี้
เออ
เน้นเวอร์ไว้ก่อน
นะ โอ้โหเวอร์
เออ
ขิงขิงเออ
ตลอดอย่าขิงไว้ก่อนยังเด็กไงมันก็คนละ culture มันก็แปลก
อ่
ค่ะ
ดีเพราะคนเกาหลีไม่ค่อยพูดเรื่องนี้มันไม่เหมือนคนไทยอย่างนึงที่ผมช็อกนิดนึงคนเกาหลีพ่อแม่ช็อกมากคนไทยก็คือมัธยมหรือมหาลัยมีแฟนแล้วเ
า
อืม
ขาแนะนำพ่อแม่ให้เขาเจอกันได้อย่างเงี้ยฝั่งแม่ผมอะช็อกนิดนึงเพราะว่าแม่ผมถ้าไม่คิดจะแต่งงานจะเอาอย่าเอา
อืม อืม
อ๋
มา
อ่าอย่า
อ
คนเกาหลีเป็นอย่างนั้นคือสมมติจะแต่งงานเอามาให้ดูแต่ว่าคนไทยตั้งแต่มัธยมแล้วทุกคนเลิก
เห็นทุกคน
เออ
ก็เจอแม่แล้วมาอย่างเงี้ยมัน
พามาที่บ้าน
อืม
คือเขาคนไทยค่อนข้าง open นิดนึงนะแล้วก็ให้ลูกแบบเฮ้ยลูกอยู่ใส่ถุงยางนะอย่าท้องนะแต่เกาหลีก็คือไม่พูดเรื่องนั้นคือห้ามไม่ได้
อ่าใช่ใช่
อ่า
ใช่
แต่เขาไม่ได้บอกวิธ
เอาอันนี้ culture อันนี้ก็จะเป็นเอเชียที่หนักกว่าเรา
ี แม่ผมช็อกมากเรื่องนี้เพราะว่าผมอ่ะแสดงความไทย culture ให้แม่ผมดูแล้วก็คบอยู่นะตอนมหาลัยคนนี้นะแม่แม่บอกว่า
อ่า พามาเจอ
แม่ผมขึ้นโมโหเลยยังไม่แต่งงานทำไมเอามาให้ดูเขาเลยแอบไปกินที่โมเทลกันเยอะ
อืม อ่
อ่า
อ่า
า
อันนี้ก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแชร์
ค่ะ ก็จะเป็น culture ที่แตกต่างกันซึ่งแน่นอนว่าอ่ะมันมันมีการเรียนรู้จากหนัง
ใช่ ครับ
จากอะไรต่างๆเราก็จะเห็นแหละอย่างพี่ดูจากเพื่อนก็จริงแต่พอรู้จากเพื่อนปุ๊บเราก็ไป
ใช่เหมือนกัน
search หาเนาะว่ามันเป็นไงใช่ไหม
อืมใช่
อืม
ทีเนี้ยกำลังคิดว่าตัวเองตอนเด็กๆคือแบบพี่อย่าเริ่มจากฝรั่ง
โอ
อ่า
ตัวพี่เองอ่ะคือ้เริ่มจากฝรั่ง
ครับ
เออแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกถ้าจะต้องดูก็คงจะดูฝรั่ง
อืม
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องไซส์นะแต่มันเป็นเรื่องของ เขามีเหมือนบทบาทมันจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้รักกันแต่มันเป็นการ
อืม
role play ที่มันเป็นเหมือนมันเหมือนเราดูหนังฮอลลีวูดเรื่องนึงแต่ว่ามันเป็นเกี่ยวกับเซ็กส์
อ่าฮะ
เข้าใจปะเขาจะมีเหมือนแบบความเป็นแบบ
อ๋อ
boss กับเออลูกน้องหรือว่ายิ่งที่เป็นพวกเกย์พวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบ
น้องอะไรอย่างงี้
sugar daddy กับเด็กน้อยเดินมาใสๆแบบไม่รู้เรื่องอิโนอิเน่แต่ว่าพอตอนโดนเยชีร้องครางดังมาก
อ่า
อ๋
อ่า
อย่างเงี้ยเออ
อ่
อ
มันก็เลยแบบว่า
า
เราเรา beyond ไปแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเรากลับมาเห็นญี่ปุ่นหรือเห็นไทยที่แบบแบ๊วๆอะไรเงี้ยอย่างญี่ปุ่นพี่จะไม่ taste พี่
อ่า
อ๋อทำไมอ่ะอ๋อจริงเหรอ
เหมือนเหมือนถ้ายิ่งยิ่งเห็นของผู้ชายผู้หญิงนะจะรู้สึกว่าแบบมึงทำอะไรของมึงเนี่ย
อ๋อ
เออ
มึงดูไม่มึงดูไม่จริงจัง
อ่
อ่า
มึงดูเหมือนทุกอย่างเป็นความน่ารักเป็นความเล่น
า อ่
อ่า
เออแล้วเราดูอะไรตอนนั้นไทยญี่ปุ่นฝรั่งหรืออะไรยังไง
า
เริ่มเริ่มแรกดูดูญี่ปุ่นก่อน
แล้ว feel ตอนนี้ล่ะ
คือตอนนี้คือไปทางแบบฝรั่ง
อ่า
มากกว่า
แตกต่างกันยังไงลูก
แตกต่างกันตรงที่คือแรกๆอะดูญี่ปุ่นจะรู้มีความแบบอีอาอะไรแบบอะไรอย่างเงี้ยคือจะรู้สึกว่าอุ้ยดูเป็นผู้หญิงตัวเล็กตัวน้อยแล้วผู้ชายแบบกำ
อืม แต่พี่เกิดคำถามอ๋อไม่เพราะว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่า
ค่ะ
ไมค์ของเราเนี่ยคือเป็นไบเซ็กชวลด้วย
อ่า
อ่าเวลาเป็นใบอย่างเงี้ยเออดูหนังโป๊แล้วมันฟินกว่าคือทางผู้หญิงร้องหรือผู้ชายร้องหรือมันยังไงผมอยากรู้อ่ะเออผมอยากรู้อ่ะ
คือมันจะเป็น feel แบบเหมือนทางผู้หญิง
อ่า
เหมือนโดนกระทำอะไรอย่างเงี้ยคือผู้หญิงจะเปิดไงผู้หญิงจะเปิดหน้าเราได้เห็น
อ่าอ่าผู้หญิงญี่ปุ่นมันจะ อ่า
อ๋อ
สีหน้าเห็นเสียงเห็นแบบท่าทางเป็น feel เหมือนประมาณว่าอุ้ยฉันไม่นะแต่จริงๆคือแบบอ่ะพุ่งอะไรอย่างเงี้ยมันมีความย้อนแย้ง
เออ
เออ
<laughs> ญี่ปุ่นจะเป็นอย่างนี้แต่แบบพอหลังๆปุ๊บเราลองมาเปลี่ยนดูเป็นของแบบ
เออ
อืม
ยุโรปฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่ามันดู
อืม
real ดี
อ่
อืม
อ่าคือเขารู้สึกจริงๆดูแบบโอ้
า อ่า
คือของฝรั่งมันมีความ hardcore
ใช่ใช
ใช
อืม่
่
บางทีของฝรั่งคือน้ำทะลักทะลวงอันนี้มันคือเรื่องจริงไหมอ่ะ
เออ
คือจะเรียกว่าอะไรถ้าเกิดว่าแบบเป็นการถ่ายที่ไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะเขาจะมีเป็นเหมือนน้ำปลอม
อืม อ๋อเห
เออ
ใช่คือเขาจะฉีดเข้าไปก่อน
รอ อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็แบบเหมือนทำเป็นผู้อะไรเงี้ยตอนผู้ชายผู้หญิงจะเสร็จหรืออะไรอย่างงี้ปุ๊บ
ค่อย
มันก็อ่าค่อยๆไหลออกมา
จุด
อื
feel อย่างนั้น
โอ้อ๋ออ๋อมันมีอ๋อมันมีแบบนี้
ม
ใช่เขาเรียกว่าอสุจิปลอมหรือว่าน้ำ
ใช่
เซ็กทำเนี่ย
หลักแบบปลอมใช่ไหม
เลิศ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 อุ้ยอัน
ใช่ไหมอืม
อืม
นี้ beyond ความรู้นะเพราะคิดว่าเป็นของจริงมาตลอด
อืม ก็ไม่รู้ว่าเขาไปหาซื้อมาจากไหนเหมือนกัน
ในอุตสาหกรรมนี้ก็คืออาจจะต้องมีอะไรแบบนี้
อ๋อ
ใช่ต้อง
เพื่อ
เออ
มี
อรรถรสของคนดูถูกไหม
ใช่ใช่
อ๋
อืม
เพื่อให้แบบคนดูอินมากขึ้นว่าโหผู้หญิงแบบเสร็จแล้วแบบวู้ทะลักทะลวงแปลว่าผู้ชายแม่งทำถึงอะไร
อ อ่า
อื
อย่างเงี้ยอ่
เออใช่ใช่เรา
ม
า
ผู้ชายอ่ะ
อืม
ใช่
จะคิด
จะ
คนดูจะ
อย่างนั้นตลอด
ดีใจไง
อิน
ใช่
จะน้องไมค์ก็เลือกแล้วว่าตอนนี้ดูฝรั่ง
เออ
ใช่
อา taste ฝรั่งคนนี้ไม่ต้องถามอีกหรือเปล่า
เออ
คงไม่ต้องถามเลยจริงๆจริงๆชอบดูลาติน
เออ
อ่า
อ๋อ
ใช่เพราะรู้สึกว่าลาตินมันแบบถามว่า hardcore ไหมก็ hardcore แต่เป็น hardcore ที่แบบว่าอารมณ์ความรักอะมันอยู่ในนั้น
อืม อ่
จากการศึก
ด้วย
า
ษาของของหนูที่หนูดูของลาตินอะ culture เขาเป็นแบบ feel ไหน
คือเป็น feel ผัวเมียอะไรเงี้ย
อ่
อ๋
อืมใช่ต่อให้เขาไม่ได้
า
อ
เป็นอะไรกันนะแต่มา hook up เนี่ยจะเป็น feel ผัวเมียเลย
จะดูแล
อ๋
เออ
จะเป็น feel แบบ
เหรอ
อ
วันเนี้ยเธอเป็นแฟนกับฉันนะแล้วเราเอาให้สุดเลยอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋
อืม
อืมชอบ
เป็น feel แบบปล่อยของให้สุด
แล้วลักษณะทางกายเนี่ยเห็นแล้วมันแบบโอ้
อ นี่เลยเหรอ
โอ้ย
ย
แต่คล้ายๆกันนะเราสองคนคล้ายๆกันวะ
เราลองก่อนโอ้อะ
คือไม่รู้จะ
โอ้อะแบบว่าอ๋อกูต้องโอ้อะด้วยแหละ
คือไม่รู้จะบรรยายออกมาให้ คุณผู้ชมเข้าใจยังไงมันเลยออกมาทางเสียงแทนอะไรเงี้ย
เออ
เออ
อืม ใช่เขาจะเล้าลมเขาจะแบบเรื่อง
อืม
foreplay เนี่ยคือเป็นอะไรที่แบบว่าทำถึงมากแต่ละคนส่วนใหญ่
อ่า
basic basic ก็อาจูบ
อ่
อ่
ก่อนก็เริ่มไป
า
อื
า
ม
ลมอุ้มลวยคุยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเลีย
อืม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 
เออ
นู่นนี่นั่นเอยใดสักพักสอดใส่ก็
อืม
eat ass มากเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย get ไหม
อืม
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 มันทำถึงไงมัน full แบบว่า
อ่า
ครบรสอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเรารสชาติความแตกต่างของของลาตินที่หนูบอกเนี่ยสุกับอเมริกาทั่วไปเนี่ยแสดงว่าอีพวกอเมริกามันก็ใส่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 เลยถูกปะแต่อันเนี้ยจะมีความแบบความรักความโรแมนติก
อืม คือ ใช่มัน อืมความโรแมนติกเอาจริงๆลาตินจะมีความโรแมนติกกว่าอย่างเราก็เคยดูของเอเชียเหมือนกันแต่เอเชียจะแบบ
อืม อืม อ่า
over acting อะไรเงี้ย
อ
อืม
อย่างญี่ปุ่นอย่าง
อืม
่า
เงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อ่า
แบบ
ใช่ใช่
ใช่
ผู้ชายแบบว่าเล็กมากไงแต่ผู้หญิงร้องเหมือนแบบโดนเหมือนโดนงวงช้างอ่ะ
เออใช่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 
เออ นี่ก็แบบเฮ้ยมันหมดอารมณ์นะ
เอออ๋อ
ใช่ไหม
เธอ
อืม
เอ
ปลอม
ใช่
รู้สึกตราหน้าอย่างนี้นะว่าเธอปลอม
อ
เออ
ฉันเจอใหญ่ขนาดนี้ฉันยังไม่ร้องแบบนั้นเลย
อืมใช่ไหมลองมากสุดก็แบบเออ
อ่ะอันนี้ก็คือฝั่งลาตินไป
อืม
เออ
ใช
เลย
ใช่อ๋อ
่
แต่สิ่งที่แบบว่ารู้สึกเลยเนี่ยอยากทำอยากถามจูเนียร์มากที่สุดเลยเพราะ
ได้ได้ เออ อืม
เอาจริงสาบานเลยนะไม่เคยเห็นหนังโป๊เกาหลีเลย
เออใช่ไม่เคย
นี่แหละ คือเป็นคำถามที่ดีมากเพราะผมอยากจะบอกว่าสมัยก่อนนะแม้กระทั่งตอนเนี้ยหนังโป๊เกาหลีอะค่อนข้างแบน
อ่าทำไมอ่ะ
เขาไม่ให้ถ่ายกันเขาเลยชอบเบลอกัน
อืม
จริงๆอ่ะมันมันมีคนถ่ายเยอะในโมเทลเยอะแล้วถ่ายเองอะไรเองอ่ะผมก็ชอบดูตอนเด็กเพราะอยากรู้ไงหนังโป๊เกาหลี
เป็น feel แอบถ่ายเหรอ
ใช่แบบก็คือถ่ายกันเองแหละแต่ให้มันรู้สึกแบบ
อ่า เหมือนมีคนแอบถ่าย
hidden camera เหมือนคนแอบถ่าย
อ่าอ่าอ่า
ให้รู้สึกตื่นเต้นนิดนึง
จะให้ตื่นเต้นมันสมจริงเกินอะไรอย่างนี้แต่
อืม
เออ
ว่าคือคนเกาหลีอะจริงๆแล้วเขาก็ชอบญี่ปุ่นกับฝรั่ง
อืม
อื
ไม่ไม่มีหนังโป๊เกาหลีหรอกก็เหมือนบ้านเรานิดนึง
อ่าอ่า
คือชอบญี่ปุ่นเราก็ชอบญี่ปุ่นชอบทนุถนอมผู้หญิงร้องแบบที่คุณปิงบอกนะคือร้องเกินเหตุเราก็ชอบมันเวอร์ดีผู้
อืม
เออ
หญิงมันเหมือนผู้ชายมัน dominant สูงอะ
อ่า
แค่นี้อะแต่ว่าแบบโหผู้หญิงร้องเหมือนไม่ไหวแล้วใช่ไหม
อาจจะเป็นเพราะพอบ้านเขาไม่มีอ่ะ
อีไตอีไต
เนาะ อย่างเกาหลีมี creator ไหม มีไหมไหมเคยเห็น
คือ
creator เกาหลีไหม
คือ
เกาหลี
คืออยากจะพูดว่าสมัยนี้โลกมันเปลี่ยนไปเร็วใช่
อืม
อ่า
ไหมแต่คนเกาหลีก็ยังดู Twitter
อ่า
แต่เขาก็ดูถ้าโซลาหมายถึงแอปเนี่ยมันเหมือน OnlyFans แหละคล้าย
ก็ต้อง subscribe ต้องจ่ายเงินเป็น
อ่า
member ไหมฟรี
ๆไม่ฟรีแต่ว่าตอนนี้มันก็อัปเกรดเป็นชื่อว่า เอ็ม ไอ บี แบบว่าเอเจนซี่ทำแล้วก็
อ่
อืม
อาจจะจ่ายตังค์บ้างอะไรคือพยายาม
า
open มากขึ้นเรื่อง
อ่
เออเออ
เซ็กส์หนังโป๊อะไรอย่างนี้มาก
า
พูดถึงเรื่องหนังโป๊ไปแล้วเรื่องไม่จริงไปแล้วเรื่องจินตนาการไปแล้วอยากรู้เรื่องจริงบ้าง
ครับ อืม อืมอืมอ่าอ่า อ่าอ่าได้
มา
ไม่อยากพูดเลย
มา เริ่มเลย
มา
เริ่มเลย
คนที่พร้อมก็พูดไปนะลูก ประสบการณ์การมีเซ็กส์กับคนต่างชาติ
ครับ ครับ
อ่า
ชาติอื่นๆไทยโซนเอเชียโซนยุโรปใครอยากอาสาพูดก่อน
อ่ะผมก่อนเลย
โอเค
ผมไม่ค่อยอินกับเอเชียเลยผมเบื่อเลย
อาเบื่อ
อ่า
ผมอะลอง Western มาแล้วเขาจะ aggressive มากเขาจะไม่นอนตายเขาจะบอกฉันชอบดูดฉันชอบขึ้นฉันชอบบีบเขาชอบแบบ
เออ อ่า
bossy ใส่
อืม
แต่ถ้าเป็นเอเชีย bossy หรือแรงไปใช่ปะเขาบอกเฮ้ยเธอทำฉันแรง
เธอจะทำร้ายฉันหรือ
เจ็บกลัวเจ็บกลัว
ใช่
เปล่า
เจ็บ
จะทำร้ายฉันหรอฉันไม่เคยเจอ
อ่า
แต่ที่ตลกคืออะไรรู้ไหมคือผู้หญิงคนนั้นน่ะไปเอากับคนอื่นใช่ไหมแล้วเขามาบอกเธอเซ็กแบบเธอฉันไม่เคยเจอเลยเขาบอกคนอื่นเขา soft มากเขาบอกว่าฉันยังคิดถึงเธออยู่นะเอ้า
อ่ากลายเป็นว่า
เขาคิดถึงเซ็ก
อ๋
ชอบอ่า
แหละก็ชอบตอนแรกเขาบอกเขา
อ
มันถึงไงมันถึง
กลัวแต่เจอ จริง
บางทีมันเพิ่งเปิดโลกไง
อ่า
เฮ้ยเจอเจอบ่อยมากเจอเยอะมาก
อืม
อ่า
แต่พอเราลองทั้งสองแบบแล้วเราก็เคาะได้เลยว่าเราชอบ feel ไหน
ใช่เออ
แล้วเกิดคำถามถ้าสมมติว่าหนูเจอเอเชีย
ครับ อ่า
ที่ inner แบบอเมริกาล่ะ
อืมอืมอืมโอ้มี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 แต่ว่าน้อย
อ่า
ส่วนมากเนาะส่วนมากคนแบบนี้ก็คือเรียนเมืองนอก
อืม
อืม
หรือเคยมีอะไรกับแฟนฝรั่งมาก่อน
อ่าอ่า
อ่
อืม
เขาก็จะโยนความรู้สึกนั้นมาให้ฉันจนเขา
า
อืม
อืม
แบบเฮ้ยเธอเธอไม่เหมือนผู้ชายเอเชียที่ฉันรู้จักเลยอันนี้ก็
อ่า
เราก็รุนแรง
เออ
อ่า
จัดหนักเลยเวียงสามร้อยหกสิบเฮลิคอปเตอร์
จัดการ
หมุนด้วยอะไรด้วยอะไรแบบได้หมดจริงๆอันนี้ไม่ใช่ว่าเซ็กดีหรือไม่ดีนะมันเป็น culture sex จริงๆอืม
ชอบแบบไหน
คือชอบยุโรปมากกว่าเพราะว่าด้วย
อ่
อืม
ความที่
า
ก็บางทีก็ชอบคนไทยนะแต่รู้สึกว่าเขินอะไรเงี้ยเพราะเราชินกับการคลางเป็นภาษา
อืม
ครับ
อังกฤษอีก
อ่
ว้า
คือเรา
าใช่ใช่
ว
ไม่เคยที่จะแบบ
เช่น
oh my god like oh
โอ้เรื่องนี้ ดีมากเลย
เออ
เรื่องนี้ดีมาก
oh fuck you know like
เลย
เออ
yeah like
เออ
เออ
this you know
ใช่ใช่ใช่
ใช่แต่ถ้าแบบเจอคนไทยเราจะไปเสี่ยวอะอะไรเงี้ยมันมันยังไงไม่รู้อะมัน
เออ
เออ
มันไม่เต็มปากคือฉันจะมาโอ๊ยเสี่ยวเลิศเวอร์อะไรเงี้ยมันมันหมด feel อะ
อ่า
เฮ้ยเธอเหมือนฉันเลยเธอเหมือนฉันเป๊ะเลยไม่
ภาษาไทยไม่ได้หรอ
คือเอาพูดจริงๆนะ
ทายไม่ค่อย work
ถ้ามีอะไรกับคนไทยขอพูดเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อ
อืมอืมอืมใช่ใช่
ใช่ มันจะ feel กว่า
Oh my goodness ได้ไหม
ใช่แบบ oh my goodness like oh
เออ
You know
โอ้ย
Fuck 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 พูดออกมาได้ไหม fuck
oh fuck
จริ ง suck that อะไรอย่างเงี้ยแบบ
you know like that yeah yeah ใช
do that thing yeah
่ อืม
เออ
baby อะไรเงี้ยฉันชอบมันจะใช่
ใช่ มันเหมือนอาสมมติจะเจอคนไทยใช่ปะ
อือหือ
ก็จะแบบไม่ค่อยกล้าคุยว่าจริงๆชอบอะไรอะไรเงี้ย
จริง
มันก็
แอปแอปแอป
จริง
อืมมันก็เลยทำให้ระหว่างเซ็กเนี่ยเกิดความแบบว่าไม่
อื มใช่แอป
flow อ่ะ get ไหม
คนไทยก็จะแบบเธอ
อืม
เออ
เธอก็ทำซี่
เออก็เออเออทำก่อนสิอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่อย่างเป็นฝรั่งเนี่ย
เธอทำซี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ปะเราคุยกันอย่างเงี้ยอ่ะชอบแบบไหนบอกมาเลย
อ่า
อืม
จะได้แบบพอถึงแล้วเนี่ยจะได้โอเคฉันไปทางเนี้ย
อืมอืม
ไล่เลย
ก็เลือกที่จะไปกับฝรั่ง
ใช่แล้วอย่างพี่ลุกล่ะ
พี่เหรอเอเชีย
เออ
อืมอืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
แต่ว่าพี่ดูหนังโป๊ฝรั่งเออย้อนแย้งมาก
ใช่แต่พอเจอเห็นประสบการณ์จริงเราไม่ไม่ใช่
อ่า
อืม
จะรู้เลยว่าเขาชอบเหมือนเขาจะชอบ
อืม
อืม
ตัวเล็กก็จะรู้สึกว่าแบบ
เออจริงจริงจริง
กูก็ไม่ถูก type มันแต่มันไม่ถูก
เออ
type กูเออเออก็เลยอ่ะไม่ได้กันอาจจะยังไม่เจอฝรั่งที่ทะนุถนอมเรา
อ่
อ่า
เออเจอมาสองคนก็กูเกือบตาย
าครับ
เหมือนเล่นเออเหมือนเล่นเรื่องแบบ
เนอะ
Battle Realms อยู่เออ
เออ
Battleship อยู่ออกออกสมรภูมิอยู่ ซึ่งไม่เอา inner นี้อีกแล้วใช่เอเชียก็จะดีกว่า
หลายยกหลายยกเออ ครับ
อืม
เออเอเชียจะดีกว่าสุดท้ายแล้วเราก็ชอบผู้ชายตะมูตะมี
อ่
อืม
จริงๆยิ่งเคยเจอทั้งเกาหลีและญี่ปุ่นชอบ
า
อืม
ญี่ปุ่นมาก
อื
อืม
ม
สุภาพมากเชื่อไหมกิจกรรมเสร็จปุ๊บ
ฮะ
โอ้
เคารพ
เออ
เออ
ใช่
อยู่ปลายเตียงเลยตกใจมากแบบโค้งคำนับ
คารวะ
เฮ้ยผมมีเรื่องเรื่องขอแทรกเลยเพื่อนผมอ่ะเคยมีอะไรกับคนญี่ปุ่นนะผู้หญิงอ่ะมาถึงเขาบอกว่าขออมได้ไหมคะเพื่อนผมตกใจเลยก็มาห้องกัน
จริง อืม เออ
โอเค
แล้วอ่ะก็จะมาอะไรบอกว่าฮะก็ก็ถอดแล้วเอาเลยเขาบอกอ๋ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อะไรอะไรอย่างนั้น
ขอ
เออ
เรายังเรายังจำได้ว่า
อนุญาต
เออ
inner ตอนที่เรากำลังแบบเรากำลังแสดงของอิทธิฤทธิ์ของเราอยู่อะ
เออ
ผู้ชายญี่ปุ่นแก้มแดงเขินแต่ชอบนะ
เออ เออ
น่ารัก
เขิน
อ่า
เออ
นะ
แต่เขาจะชอบเหงื่อแตกอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ่อเราก็รู้สึกเราชอบจังเลยน่ารักมันมีความรู้สึกว่ามันมีความน่ารักอยู่ใน
ใช เออใช่
อืม
ใช
นั้นเออก็เลยรู้สึกว่า
่
อืม
เอเชียค่ะ
อืม
ดามน่ารักเข้ามาได้เลยนะคะ
เหมือนเหมือนถวายตัวให้ฮองเฮา
จริง
เอา
อืม
อืม
มา
อืม
เขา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 แบบน่ารักอ่ะเออน่ารักน่ารักเลยแต่มี
ครับ
เออ
แค่ครั้งเดียวเองนะอยากมีอีก
อื
เว้ย
เอาจริง
โอ้ย
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ม เออเออ
number one
เดสกะมาก
ของหนูยังไม่เคยกับฝรั่ง
เออ อืม
อ๋อเห
อ่
ไม่เคยแต่เป็น
รออ่า
า
ไทยฝรั่งแต่
จริง
ต้องลองนะ
ยังไม่เคย
ไทยฝรั่งนะ
อืม
เออ
ใช่
ไทยฝรั่งเนี่ยไทย
ใช่
ใช่
ที่ไม่เคยลองเพราะยังไม่เคยหาหรือว่ายังไง
อืม
คือ
หรือกลัว
กลัว กลัวแบบไม่ไหว
กลัวคือยังไงผมไม่เข้าใจกลัวยังไงใหญ่
กลัวไซส์
คือใช่ใช่
แรงตีอะไรยังไง
คือกลัวไซส์
อ่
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 ากลัว
า
า
ไซส์
แต่พี่จะบอกว่าไม่ใช่ทุกคน
เหรอ
อืม
ไม่ใช่ทุกคนฉันเจอฝรั่งไซส์เล็กก็เจอมีถ้ามีโอกาสอยากลองไหมณตอนนี้ถาม
ก็
feel ตอนนี้
ก็ไม่
ก็ไม่
ก็กลัวอยู่ดี
รู้สึกว่าไม่เราไม่ได้ชอบฝรั่ง
ไม่ feel หรอโอ้โอ้
อ่าเออ
อืม
อันนี้พี่ขายไม่ผ่านเลย
อืมอืม
ขายยังไงชีก็ไม่เอาหนู
อืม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 เออ
ผู้มีประสบการณ์จริงขอสามข้อขายยังไงก็ได้ให้ชีอยากที่จะบวบจู่ฝรั่ง
อ่า
โอ้โห
คือจะบอกว่าหนึ่งเนี่ยฝรั่งทำถึง
ครับ อืม
เออ
ความรู้สึกได้
อ่
อืม
สองมันเต็มปากเต็มคำอะมันเหมือนเรากินข้าวอิ่มอ่ะมันอิ่มท้องสามเสียงเนี่ยเสียงคือแบบมันมันจะกระจี้หู
า อ่า เออ
อ่า
อ่ะ
surround ใกล้หูเหมือนยืนกับซูเปอร์แมนแบท
เออฟังแล้วมันแบบ ใช่
เออ
ใช่ใช่มันเลิศมากแล้วส่วนเอาพูดจริงๆนะส่วนใหญ่ฝรั่ง
แมน เออ
อืม
รักษาหุ่นกันดีมากหุ่นนี่จะแบบ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เออ
อืม
ฝรั่ง
หุ่นมันแบบระทวยมาก
อืมอืม อ
เออื
ม
พูดแล้วก็ขนลุกเลย
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกเพื่อนว่า
เออ
ขอสามคำง่ายๆเธออย่าโง่ได้ไหม
เออได้
จงกินซะ
ลองกินดู
เออ ใหญ่ใหญ่จงอิ่มอะไรเงี้ย
เออลองกินดู
โอ้
อืม
โอเคโอเคเดี๋ยวจะกลับไปถอดใจ
เออใช
แต่ว่าสเปคฝรั่งจริงผมดู
่
อ่า
ออกเลย
พิงกี้ในฐานะที่หนูเป็นกูรู
อืม
เรื่องยุโรปพี่มีคำถามเลยคือเอเชียแข็งโป๊กเลย
อืม
มาก
แต่ฝรั่งอ่ะมันนิ่มจริงเหรอ
อืม
เออ
จริงจริงๆมันเป็นโครงสร้างกระดูกแต่ละคนจริงๆนะเพราะนี่ก็เคยเจอมาหลายเชื้อชาติเนาะสามสิบกว่าประเทศก็รู้สึกว่าแบบจริง
ครับ
<laughs> เอาพูดจริงๆใช่
โอ้โห
แต่ประสบการณ์
World Record
แต่ประสบการณ์อะส่วนใหญ่ยุโรปนะใหญ่จริงแต่นิ่ม
อ่าครับครับครับ อ่า อ่า
ไม่รู้ทำไมเหมือนกระดูกหมูอ่อนอะไรเงี้ยเออแต่ว่า
อ่า
เออ
ถ้าเป็นฝรั่งที่เป็นลาตินเนี่ยจะแข็งทุกคนเลยแข็งแบบ
โอ้โ
อ่าเส้นเอ็น
แข็งโป๊กเหมือนไม้เลย
ห
เส้นเอ็น
ทำไมอ่
เส้นเอ็น
เลย
ะ
คือแบบมันเป็น
ใหญ่แล้วก็เอ็นเลยโอ
อืมมันเป็นเรื่องของโครงสร้างกระดูก้แต่ถ้าเป็นคนผิวดำอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ไหมคนผิวผิวดำผิวสีเงี้ยก็จะนิ่มส่วนใหญ่
อืมอืม อืม นิ่มสุดใช่ไหม
อืม
เพราะว่าพวกนางก็จะแบบใหญ่ยาวมากอะไรเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องแปลก
อืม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 
ถ้าอย่างนั้นนะอันที่ใหญ่แล้วนิ่มอ่ะมันจะทำให้เราไม่ไม่ค่อยเจ็บไหม
ไม่ไม่เสี่ยว
เออคิดว่า
ต้องเป็นต้องเป็นแบบแข็งแข็งโป๊กๆน่ะจะเสียวเลยเพราะมันจะไปโดนจุด
อ๋อ
prostrate อะไรเงี้ยอืม
อ่า
โอเค
อ๋อเป็นความรู้ใหม่นะเนี่ย
ใช่
แต่มันทำให้พี่สบายใจอย่างหนึ่งถ้าพี่เจอใหญ่แล้วนิ่มอ่ะมันมันแล้วใหญ่แล้วนิ่มอ่ะมันจะช่วยเรื่องไม่เจ็บไหม
ช่วย
ใช่ไหมเออเออโอเค
อ๋อ
แต่มันจะไม่เสียวนะ
จดก่อนขอจดก่อน
จดก่อนจดก่อนเอาเอา
อืมจด
ว่าต้อง
เอาเอา
ทุก
เจอใหญ่
เอา
คนเอากระดาษมานั่งจดเลย
แล้วนิ่ม
เอาก่อนผมต้อง
ค่ะตอนนี้
เออ
จดมัน
อืม
อ่า
ขอเจอใหญ่แต่นิ่มหนูเราอาจจะต้องลองจากใหญ่และนิ่มก่อน
ใช่
อ่าอ่า
อ่ะอันนี้อันนี้ได้ได้ knowledge
อ่า
ใช
อ่
ฮะ
มาจากผู้
่
า
ผู้มีประสบการณ์จริง
ใช
ครับ
่
อืม
แต่ถ้าต้องเลือกก็แน่นอนหนูเลือกแข็งใหญ่
ก็ต้องแข็งใหญ่เท่านั้น
อ่
เส้นเอ็น
อืม
า
แน่นๆรัดๆ
เข้าใจ
ใช่ feel เหมือนหมูยออะไรเงี้ย
อ๋ออืม
โอ้
เกี่ยวไหมที่พี่ว่าความรู้สึกนิดนึงที่แบบคนไทยบ้านเราเป็นคนแอบแอบ
อืม
อืม
อ่ะ
เป็นคนที่เราจะไม่เราไม่ถูกปลูกฝังให้พูดเรื่องนี้กันแบบ open
อืม
ครับ
ไม่ได้เอาเรื่องนี้มาเป็นพูดเรื่องสนุกส่วนใหญ่จะกลายเป็นล้อเลียนด้วยซ้
อืม
อืม
ใช่
ำบางทีเพื่อนผู้ชายด้วยกันล้อเลียนเอ้ยแอบเห็นจูกันมึงจูเล็กมึงจูเล็กบางทีแบบ
ใช่
เออ
ใช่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 
ทำให้เกิดแบบ ดราม่า
บูลลี่
ใช
เออการบูล่ลี่ในขณะที่ฝรั่งก็คือทุกคนก็คือ
ใช่
open เรื่องนี้หมดแล้วก็ทุกคนก็อาจจะ teach กัน
ใช่
อืม
แนะนำกันอะไรกันอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
มีไหมมีเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมอย่างคุณเป็นคนเกาหลีอย่างเงี้ยคุณเป็น
อ่า
type เดียวกับ culture ไทยปะ
คือเขาก็ค่อนข้าง conservative หมายถึงว่า
เออคุณไม่คุยกันเลยปะ
ไม่ไม่คุยไม่ค่อยถ้าสนิทกันมาก
อย่างกับจีโฮเคยเคยคุยกันไหมจูจูขนาดเท่าไหร่รู้ไหม
ไม่ไม่ค่อยไม่ไม่เคยไม่เคยเราไม่พูดหรอกคือใช่อย่างที่บอกก็คือถ้าเราพูดไปอ่ะเขาก็จะไปล้อบ้างอะไรบ้างเอ้ยนี่อันนี้เอากับไอ้นี่แล้วอันนั้นเอากับอันนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า อ๋อ เนี่ยความ culture เอเชียเนาะเราจะไม่
จะไม่ค่อยพูด
ยิ่งกับคู่ที่เป็นแฟนอะเราจะยิ่งไม่พูดเรื่องนี้เลยเราจะอายเราจะเขินเลย
เออ ใช่ อืม
อืม
ยังไงลูก
เออ
การปลูกฝัง culture ถ้าถ้าหนูมีคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่เราจะบอกพ่อกับแม่ของเด็กไทยว่า
อยากจะบอกว่าเป็นเรื่องธรรมชาติอะไรก็ควรก็อย่างที่บอกก็ต้องรักษาความสะอาดแล้วก็รักษาเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันถามว่าเรื่องการมีเซ็กซ์มันก็เป็นเรื่องของความสนุกเนาะก็เหมือนอย่างที่บอกว่าการที่เราทำอะไรด้วยความที่แบบว่าเปิดใจเปิดกว้างเนี่ยใช่ไหมหรือว่าด้วย
อืม
อืม
ความที่เรามั่นใจอย่างเงี้ยมันจะทำให้ทุกอย่างออกมาดีเนาะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคนไทยกล้าพูดมากขึ้นกล้าคุยกับคู่นอนของตัวเองอะไรเงี้ยมันจะทำให้การมีเพศสนุกมาก
ใช่ อืม อืมใช
อืม
ใช่
่
เราจะเราจะแนะนำให้เด็กๆเรียนภาษาอังกฤษไหม
ก็ต้องเรียนต้องเรียนภาษาสเปนลาตินจีนเกาหลีเรียนให้
เผื่อว่าต้อง ต้อง
เออ
หมดเลยใช่อืม
เพื่อที่จะได้เป็นข้ามชาติ
ใช
เราสามารถเป็นได้ทุกสายพันธุ์
่ ใช่ สายสปีชี
ไม่จริง
สปีชีส์
X-Men เอ้ X-Men เออ
ใช่ไหม
อืม
เออ
อืม
การสื่อสารมีส่วนไหมลูก
มีส่วนมากถ้าเราสื่อสารไม่ได้ใช่ไหมเราก็จะไม่รู้ว่าคำที่มันเลิศที่สุดหรือคำที่มันส่ง
ครับ
feel เนี่ยเราก็จะบางทีเราอาจจะสมมติฝรั่งมาพูดไทยเงี้ยบอกโอยเซลอะไรเงี้ยมันก็มันก็ไม่เสี่ยวนะ
อืมอืม
เอาไอเซล
เออ มันจะต้องแบบ
เหมือนเขาพยายามเอาใจเราเนาะเออเซลเซล
เออมันก็จะแบบเฮ้ย
โอ้ยอะไรวะ
มากเลยครับเซลมากเลยครับ
คือฉันต้องเสี่ยวปะวะเธอมันจะตลกหรือมันอะไร
เออ
เออ
เออมันก็ต้อง grammar ก็ต้องถูกต้องนิด
ครับ
พี่ขอเวิร์ดถ้าสมมติว่าเราจะต้องแบบมีพ่อแม่ผู้ปกครองที่ดูอยู่ในฐานะที่เราก็มีประสบการณ์
นึง
อืม
อืม
วันนี้เราอยากพูดอะไรกับเรื่อง culture ของไทย
ถ้าเกิดว่าเป็นพ่อเป็นแม่อย่างเงี้ยเราควรที่จะพูดกับลูกหรื่อว่าให้คำแนะนำกับลูกว่า
อืม ใช อืม
อืม
ในอนาคตหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นวันนี้แต่หมายถึงว่าโอกาสข้างหน้าถ้าลูกมีแฟนอะไรอย่างนี้มันจะต้องมีการป้องกันแบบนี้แบบนี้แบบนี้หรือ
อ่า อืม
อืม
ว่ามีการ safe ยังไงให้ตัวเองไม่ท้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้เราพูดถึงความปลอดภัยเนาะเพราะไม่รู้เราจะเจอกับสถานการณ์แบบไหน
ใช่ใช่ ใช่หรือบางทีคือแบบไม่ควรปล่อยให้ลูกอะ
อืม
อืม
ไปเจอประสบการณ์เองแล้ววันหนึ่งพลาดขึ้นมาอ้าว
อืม
ถูก
เราก็คือ
อืม
ถูก
แบบรู้สึกแย่กับลูกเราอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆอะ
อืม
อืม
มันเป็นความผิดของผู้ปกครองนะ
ใช่สถาบันครอบครัวคือสถาบันแรก
อืม
ใช่
ใช่
ที่ลูกจะบอกไว้เลยว่าต่อให้
ใช่
culture ของไทยหรือ culture ที่ไหนจะแตกต่างกันแบบไหนก็ตามแต่ว่าเราอะสถาบันครอบครัวคือสำคัญที่สุด
ใช
อื่ ม
บางเรื่องบางเรื่องโรงเรียนไม่ได้สอน
ใช
ใช่
เรื่องบางเรื่องเพื่อนก็ไม่ได้สอน
่
ใช
ใช่
พ่อ่แม่คือคนที่อยู่ใกล้ชิดที่สุดผู้ปกครองอะพูดได้มันเป็นเรื่องที่ควรจะพูดกัน
ใช่ต้องสอน ใช่
คือจะเด็กจะได้รู้ว่าโอเค อย่างสมมติพ่อแม่เรายังมี culture แบบ conservative อยู่
อ่าครับ
อืม
เขาจะได้รู้ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำแบบไหน
อืม
อืม
เขาจะกล้าพูดหรือไม่กล้าพูดเขาจะได้
ใช่
อืม
รู้ว่าแบบเออเขาต้องทำยังไงแต่บางทีแบบตอนเด็กๆบางทีอาจจะมีแบบเด็กไทยเลยนะอย่างพี่อะสมมติมีแฟนเนี่ยพ่อจะตีแม่
ครับ อืมใช่
อืม
แม่จะว่า
ใช่
ใช่เหมือนกัน
ทำไมไม่ตั้งใจเรียนส่งไปเรียนทำไมไปแรดอะไรเงี้ยจะมีอะไรแบบนี้
เออ
เหมือน
อยู่
ใช่ใช่ใช
กันเหมือนกันขอ่งหนูก็เป็น
เออ เพราะฉะนั้นอะณวันนี้โลกมันเปลี่ยน
อืม
มีแฟนได้เรามีแฟนแล้วเราเป็นคนดีได้เรามีแฟนแล้ว
ใช
อืม
เราประพฤติถูกต้องได้
่ ใช
อืม
เพียงแต่เราต้องการ
่
guideline ที่ดีด้วย
ใช
ใช่
อืม
อ่ย่าให้เราต้องมาเรียนรู้เองบางทีเราเรียนรู้แล้วผิดหรือถูกเราไม่รู้
ใช่พลาดขึ้นมาคือมันไม่สามารถจะ
ใช่
ใช
กลับไป่แก้ไขอะไรได้แล้วอ่ะ
อืม
ถูกต้องค่ะ
อืม
อ่ะวันนี้คุณผู้ชม
เออ
ครับ
ลูกเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูรายการอยู่เนี่ยก็คงอยากจะแบบมีเรื่องเล่าเราหรือว่าตัวลูกเองนี่แหละที่อยากรู้ว่าแต่ละคนมีประสบการณ์ยังไง
ครับ ครับ
อืม
อยากแชร์กับพวกเรานะคะรบกวนเมนใต้คลิปนี้นะมาบอกกันนิดนึงว่าชาติไหนแซ่บ ผื่อบางทีน้องพิงกี้ยังไม่เจอชาตินั้น
ครับ อืม
อาจจะเป็น hidden country hidden gem ที่เราอยาก
ใช่ไหม
อืม
รู้อยากเห็น
ประเทศเกิดใหม่
เออใช่เกิดมา
ใช่ หรือว่าใครก็ตามที่มีประสบการณ์ culture ไทยที่แบบอยากเล่าสู่กันฟัง
อืม ครับ
แชทกันมาบอกกันได้นะคะ ที่ช่องทางด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็วันนี้รายการของเรานะคะ เรื่องใต้สะดือขอขอบคุณทั้งสามท่าน
ค่
ครับผมครับ
มากที่มาแชร์
ะ
ครับผมครับ
ประสบการณ์ของเราวันนี้ และแน่นอนนะคะว่ารายการของเรายังมีอีกหลายเรื่องให้พูดคุยนะคะ ยังไงก็ตามพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้เรื่องใต้สะดือขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เย้พิงกี้พิงกี้ อยากรู้สามประเทศ แม่จะได้ไม่ต้องไปควานหาที่ไหนแล้วเออ
กระซิบยังไงใช่ไหม
สามสามประเทศก็ต้องนี่เลยนี่ให้บราซิล
โอ้ย
อาร์เจนตินา
โอ้
อืม
ย
แล้วก็ ยู เค United Kingdom
โอ
อุ้ย
้ ย
มันยังไงมันถึงใจยังไง
โอ้
คืออย่างผู้ชาย ยู เค ใช่ไหมมีความเป็นแบบ
ครับ
United Kingdom อะเนาะมีความราชนิกูลเขาก็จะแบบ take care ดีอ่ะหลังจากเซ็กก็จะแบ่บดูแลดีมากอะไรเงี้
ใช
เออ
ยแต่เซ็กเขาก็ทำถึง
อืม
แต่บราซิลก็จะเป็น feel ถ้าใครชอบความป่าความแบบ beast อะไรเงี้ยใช่ไหมก็ต้องไปบราซิล
เออ
อาร์เจนตินาก็จะเป็น feel แบบถ้าใคร target บอลฟุตบอลหรือว่าแบบ basketball player
อืม
ก็จะเป็นอาร์เจนตินาไปเลย
พี่พี่
อืมอืมอืม
เครียดเครียดเครียด
ที่หนึ่ง
เลือกไม่ได้อ่ะ
number one number one ก็คงต้องเป็น number one ก็คงต้องเป็น
บราซิล
บราซิล
ว้าว
ส่ง
โอละ